การซื้อคอนโดที่เนี่ยมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ได้ทั้งความ relax ได้ทั้งความสบาย แล้วได้เป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่สังสรรค์ให้กับเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวอยู่ตรงนี้ คือดารู้สึกว่าคิดไม่ผิดที่เลือกซื้อที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อดานะคะ เป็นลูกบ้านโครงการ Knightsbridge Space รัชโยธินค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะ ทำไมถึงเลือกคอนโด2ชั้นเหรอคะ คือดารู้สึกว่ามันตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ชีวิตค่ะ ดาชอบอะไรที่มันเป็นโล่งๆ โปร่ง ที่เดินเข้ามาแล้วรู้สึกไม่อึดอัด เราได้แต่งห้องในสไตล์ที่เราชอบจริงๆอะค่ะ มันแยกชัดเจนไม่ว่าจะห้องนอน ห้องครัว ห้องนั่งเล่น ห้องน้ำ เรารู้สึกว่าทุกอย่างมันลงตัว มันโอเค สังคมเพื่อนพรรคพวกของดาก็คือจะอยู่รอบๆตรงนี้ค่ะ ส่วนตัวเลยคือให้เป็นที่สุดของทำเล เพราะว่ารู้สึกว่าการเดินทางที่นี่คือมันค่อนข้างสะดวกมาก ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนตัวที่ดาใช้อยู่ หรือว่าเป็นรถสาธารณะแท็กซี่ BTS ที่อยู่ข้างหน้าคอนโด ออกไปแค่แป๊บเดียวก็ซ้ายมือจะเป็นเมเจอร์รัชโยธิน แล้วก็ขวามือก็จะเป็นเซ็นทรัลลาดพร้าว หรือช้อปปิ้งมอลล์ต่างๆ ดาเป็นคนที่เดินทางไม่ว่าจะต่างประเทศหรือในประเทศบ่อยมาก คือสะดวกหนึ่งคือใกล้ดอนเมือง หรือจะไปสุวรรณภูมิก็จะแบบขึ้นทางด่วนคือรวดเร็วมากแป๊บเดียวเลยอะค่ะที่ดาประทับใจแล้วก็มีส่วนให้ดาเลือกซื้อที่นี่ก็คือส่วนกลาง พอขึ้นไปแล้วรู้สึกว่ามันสวยมันครบทุกอย่างไม่ว่าจะทำงานหรือพักผ่อน สิ่งแรกเลยอยากให้เข้ามาสัมผัสจริงด้วยตัวเองด้วย อยากให้เข้ามาเยี่ยมชมโครงการ ดาว่ามันใช่นะคะ เพราะว่าห้องสิ่งที่เราเลือกหรืออะไรที่เราคัดสรรให้กับตัวเอง ซึ่งมันจะบ่งบอกไลฟ์สไตล์ชีวิตเราว่าเราจะเป็นคนประมาณแบบนี้ เราชอบความสวยงาม ความหรูหรา มันก็จะสื่อถึงตัวตนเราได้ว่าเราเป็นคนชอบอะไรที่มันสวยงาม ชอบความหรูหรา ปกติจะซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งคือดาจะคัดสรรให้มันดีที่สุดกับตัวเอง และให้มันคุ้มค่ากับเงินที่เราต้องเสียไปถูกไหมคะ การซื้อคอนโดที่เนี่ยมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไป ได้ทั้งความรีแลกซ์ได้ทั้งความสบาย แล้วได้เป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่สังสรรค์ให้กับเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างมันลงตัวอยู่ตรงนี้ คือดารู้สึกว่าคิดไม่ผิดที่เลือกซื้อที่นี่ค่ะ